สวัสดีค่ะไหมคะสวัสดีค่ะสีฟ้าค่ะสวัสดีค่ะอมค่ะโอเคค่ะกลับมาพบกับพวกเราชีวิตอทยคันนะคะเมื่อวิกก่อนนี่มีธุระบางอย่างก็เลยทําการงดไปนะคะแต่ก็คือกลับมาวิกนี้กับทอปิกที่พวกเราอยากจะมาแชร์กันก็คือของอะไรแพงขึ้นบ้างที่เราแบบรู้สึกได้เราอยากจะมาแชร์ในวันนี้นะคะก็ ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมคะสมมติถ้าใครอยากจะมาคอมเมนต์พูดคุยกับเราก็สามารถคอมเมนต์ขเข้ามาได้เลยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะใช่คะ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสีฟ้าเริ่มก่อนได้ไหมคะสีฟ้ามีอะไรแชร์เกี่ยวกับของแพงที่รู้สึกได้ปะถ้าเกิดว่าเป็นของแพงที่รู้สึกได้ในชีวิตประจำวัน็ต่ว่าค่าทางด่วน <c oughs> <c oughs> คือใช้ทางด่วนไปทําง,งานแล้วก็ ปีที่แล้วปีหกหกหกปีใช่ไหมปีหกห้าเนอะเออคือปีที่แล้วยังเป็นเที่ยวละห้าสิบบาทอยู่แต่ปีเนี้ยเป็นเที่ยวละหกสิบห้าบาทคือขึ้นมาราคาสิบห้าบาทต่อเที่ยวอืมนั่นแหละก็ใช้ไปกับหนึ่งวันก็คือแพงขึ้นจากเดิมสามสิบาทหนึ่งอาทิตย์ห้าวันร้อยเท่าไหร่นะพัน ร้อยห้าสิ <150 S 2> บาทละเออร้อยห้าสิบาทหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์ร้อยห้าสิบาทคูณน <6, S 1> <50. S 2> ะ่าับ่ะหกห้าสิบอันหนึ่งปีมีห้าสิบสี่สัปดาห์เออฮะสสองสัปดาห์แล้ว <c oughs> นั่นแหละก็คูณไปก็คือมันแพงขึ้นมาแต่ว่าจริงๆอ่ะมันแพงตามไม่ได้เยอะนะสัญญาัมปทานอะไรเงี้ยของ <c oughs> ที่เป็นเงื่อนไขตอนเขาสร้างขึ้นมาแหละเพียงแต่ว่ารายรับหรือ หรือค่าคองชีพหรืออัตราอื่นๆทางเศรษฐกิจของเรามันอตามไม่ค่อยทันอนะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครถามว่าทําไมไม่วิ่งทางลาบปกติคะก็จะตอบว่าก็จะตอบว่าเออบ้านไกลจากสถานที่จุดหมายที่ต้องการไปเออคือก็อค,อคือบ้านค่อนข้างค่อนข,ข้างอยู่ไกลแล้วก็แต่ว่าซอยหน้าบ้านเนี่ยดันติดทางขึ้นทางด่วนเลยไงซึ่งพอลงทางด่วนปุ๊บ ก็คือใกล้เลยนึกออกไหมก็ลเลยเลือกใช้ทางด่วนเพราะว่าประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ประหยัดค่าเชื้อเพลิงมากก,นนากว่าการวิ่งพืนล่าป,ปกติอืมอันนี้ได้ทําการได้ทําการลองเทสขับและเปรียบเทียบมาแล้วคือคือหาวิธีลดค่าใช้จ่ายเหมือนกันเอออันเนี้ยคือสิ่งที่คิดว่ารู้สึก,กว่าแพงขึ้นจากจากจากเดิมหรือจากปีก่อนอืมพี่เอามีอะไรแพงขึ้นบ้างไหมคะ ผมพี่ที่รู้สึกอ๋อผมพี่ที่รู้สึกได้เลยนะก็คือราคาน้ำมันอันนี้หลายๆคนก็คงได้รับผลกระทบเหมือนสีฟ้าก็ก็ด้วยได้ใช่ไหม้วยด้วยด้วยเออมันแบงกินนี่คือคิดแล้วคิดอีกอะใช่มันแบบโหมันสิบาทเลยนะในระยะเวลาหนึ่งปีอะไรเงี้ยสิบบาทก็คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เออเราไม่ได้มีทีท่าว่าจะแบบลดลงในเร็ววันนี้อะไรเงี้ย เราถ้าเกิดว่าใครต้องใช้รถเป็นประจำอย่างเช่นแบบไม่บางทีอก็ต้องเข้าใจว่าไอขนส่งสาธารณะบ,บ้านเราอะมันไม่ได้เข้าถึงทุกที่ทุกทุกพื้นที่ในเขตที่ทํางานอะไรเงี้ยบางคนเขาอยู่อย่างที่อยูอย่ชานเมืองเนี่ยกว่าจะขับรถเข้าไปอะมันก็ต้องแบบ mm hmm. มันก็ต้องใช้รถส่วนตัวมันไม่ได้มีเออ่รถบสัสหรือรถไฟฟ้าอะไรที่มันอยู่ในจุด mm hmm. ที่เราใกล้แล้วเดินทางสะดวกอะ ถึงจะต่อรถสาธารณะอ่ะสมมติว่าจะขึ้นรถไฟฟ้า,า <รถ S 2> ไป<ถ>ทํางานเหมือนกันก็ยังต้องใช้รถส่วนตัวในการแบบออกจากใชก่ออกจากเคาสถานบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาที่สถานรถไฟฟ้าดีอืมเข้าใจเหมือนกันเหมือนกันซ,ซึ่งถ้าเกิดว่าไอในราคาน้ํามันแพงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเออขับรถไปทํางานแล้วราคาน้ํามันแพงก็ก็แพงแค่ส่วนนี้ไอราคาค่าน้ํามัน,นมันไปมันไปพ่วงถึงพวกแบบราคาค่าขนส่งสินค้า นู่นนี่นั่นทําให้ราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นหลักๆเลยมันก็มันก็อาจจะมีหลายหลายตัวที่ที่ได้รับผลกระทบจากแบบราคาน้ำมันแพงมันก็จะทำให้สินค้าแพงเพราะค่าขนส่งแพงขึ้นอันเนี้ยอันนี้ส่วนหนึ่งนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันแพงอะ่ะก็รู้สึกว่าคือเป็นพวกผักอะ่ะอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าคือผักบางชนิดอะ่ะมันแพงขึ้นเยอะมากเลยอะ่ะเพราะว่าเนี่ยเป็นคนทํากับข้าวแล้วก็ซื้อ พวกของสดเองในตลาดอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าพวกผักผลไม้อ่ะมันแพงขึ้นเยอะอะหลายๆอยา่างใช่อันนี้เห็นด้วยมากๆ<า><า>นอกจากผักอ่ะไข่ไก่ไข่ไก่ไไกเนี่ยคือ,อเห็นป้ายราคาตั้งแต่แบบเบอร์เบอร์สองอ่ะเคยซื้อประมาณร้อยหรือเก้าสิบกาบาทอ่ะตอนนี้เป็นร้อยสิบตอนที่พีกพิกๆไปถึงร้อี่สิบเคยเห็นมาแล้วอืม ก็แบบเพราะว่านั่นแหละนั่นแหละเพราะไม่เพราะไม่รู้นะว่าเป็นแบบส่วนหลักหลักใหญ่ใจความมันมาเพราะน้ำมันแพงค่าขนส่งแพงค่าสินค้าเลยแพงขึ้นพวกผักผลไม้อะไรเงี้ยก็คือหนึ่งในส่วนนั้นมันก็อาจจะแพงขึ้นไปด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่แค่รู้สึกว่าแบบเออเนี่ยแพงอย่างแบบสัมผัสได้เลยอะ่ะของน้องไมล์ละคะมีอะไรรู้สึกว่าแบบโอ้ยแพงอันก็สิ่งที ไม่พูดถึงไม่ได้นะะก็คือเป็นส่งต่อมานะจากกันที่พวกเวัตถุดิบทําอาหารมันแพงเนาะการที่เราสั่งอาหารออนไลน์กินเนี่ยพวกไลนเมนคุณแพ,พนด้าเนี่ยเออก็รู้สึกว่าเลดอาหารอะมันแพงมากต่อ,ต,อต่อกล่องนะเมื่อก่อนอะ่ะสามสิบสี่สิบเราได้พิเศษแล้วเนาะแต่ตอนนี้คือแบบหกสิบหกสิบห้าแปดสิบ แต่เนื่องจากช่วงเดือนขาแต่ะสี่สิบเหมือนไม่มีบนโลกละเออมันเป็นเหมือนคนละครึ่งมั้งเราเลยรู้สึกแบบหกสิบมันยังโอเพอโอเค่าครึ่งหนึ่งมันก็กลายเป็นสามสิบถูกไหมเออแต่แต่สมมติถ้านาตค่ะคนละครึ่งมันหมดไปอ่ะเออก็คิดดูว่าตอนนี้ค่าข้าวเปตออนไลน์ก็คือหกสิบาทต่อมือเนาะสามมือก็ร้อยแปดสิบค่าน้ําเนี่ยแก้วละยี่สิบก็เริ่มหายากแล้วผมไม่มมีแล้วก็เดนแก้ละหกสิบสี่สิบ 50สิบขึ้นไปไ<ด>เบส่ว่าจะเป็นกาแฟรหรืออะไรชงง่ายชงายากก็เริ่มเบสร,ราคาแพงขึ้นถ้าขนส่งพวกพวกเอิม,อมพู้โดยสังหารออนไลน์บ่อยเนาะ้าขนส่งก็แอบเห็นเลทที่แพงขึ้นจากแบบถ้าโซนไกลบ้านเป็นทนี่เดียวมันก็แบบวกเจ็ดบาทบวกสิบบาทคิดเป็นนะเปอร์เซ็นต์อาหารก็อาจจะแบบสิบเปอร์เซ็นห้าเปอร์เซ็นของราคาอาหารผมชอบไม่สักเยอะ ที่รู้สึกว่าลักหลักเนาะก็มีของกินน้ำมันเดินทางที่เราพูดกันมาสามคนมีอีกอย่างหนึ่งเป็นเป็นส่วนของเอนเตอร์เทนเมนต์่ะที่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 รู้สึกว่าแบบคือแอปพคืออ่าบอกไปเลยหนังสือแพงความรู้สึกความรู้สึกอย่างนึงคือหนังสือแพงหนังสือที่ถามว่าทำไมรู้สึกว่ามันแพงว่าเล่มหนึ่ง เอาเล่มแบบถูกๆเลยถูกสุดเท่าที่เคยเห็นก็คือประมาณร้อยแปดสิบาทร้อยแปดสิบาทเนี่ยคือคือก็ก็ไม่ได้จัดว่าแพงหรอกคือถูกสุดแล้วล่ะแต่ว่าเคยซื้อยังซื้อยังตามซื้ออยู่อ่ะสี่ร้ยห้าสิบาทนี้ยายหนึ่งเล่มอืมคือรู้สึกว่ามันแพงขึ้นจากตอนสมัยเด็กเพราะว่าเป็นคนซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆเก็เบค่าขานมไปซื้ออะไรเงี้ยจนทํางานก็คือ มีความทุ่มเทพลังกายพลังใจในการซื้อมาสะสมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าราคามันขึ้นจากเดิมไปเยอะแต่ว่าก็เข้าใจในอุตสาหกรรมเขาเรียกว่านะทั้งค่าขนส่งค่าพิมพ์ค่าอะไรแล้วก็แบบเหมือนค่ามาเก็ตติ้งค่าอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะว่าสมัยเนี้ยคนก็นิยมเอนเตอร์เทนเมนต์อย่างอื่นที่อาจจะอ่านง่ายขึ้นอย่างเช่นแบบใช้ใน ใ, app, ใช้ในแอปใช้ในเว็บใช้เป็น e-book แทนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมส่วนที่มันเป็นหนังสือ,อ,อเป็น paper b a ็กเป็นเล่มๆม,มันก็เลยอาจจะแบบราคาสูงขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนช่วงหลังๆอะ่ะก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราเริ่มแบบเหมือนจะเหมือนจะแบบเฮ้ยมัน,ม,นมันแอบ,บรู้สึกคือแต่ก่อนจะซื้อแบบไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยอ,เอ่ะนึกออก็เพราะว่าเราชอบไปแล้วไงก็กดสั่งแบบไม่มีสติอะไรทั้งสิ้นแต่ตอนหลังเริ่มมีสติว่าแบบฮี่มันเหมือนมันแพงแพงขึ้นยังไงก็ไม่รู้อะไร เออทีนี้ก็เลยแบบไม่ได้หยุดซื้อนะคะดิฉันไม่หยุดซื้อค่ะดิฉันหาโปรโมชั่นเออแล้วก็แบบหาวิธีลดราคาเอาเออแต่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แพงขึ้นจากในอดีตมากอยู่ถ้าพูดเรื่องหนังสือการ์ตูนนี่เอยหนังสือเนี่ยเราขอเสริมเรื่องหนังสือการ์ตูนล,ละกันเมื่อก่อนแบบถ้าซื้อหนังสือการ์ตูนรับใครๆทันเล่มละสามสิบาทตอนนี้เล่มละประมาณาแบบเป็นร้อยละเก้าสิบแปดสิบ ใ้่ตอนนี้เห็นเหมือนกันเล่นมาเก้าสิบบาทเพราะว่าเราเก็บโคนั้นเมื่อก่อน้งแต่วตอนนี้แบบโหเราเห็นราคาก็เดี๋ยวรอดูอนิเมชันแล้วกันตอนนี้แบบชอบดูอนิเมมากไหมความจริงเพราะจับกระดาษแล้วมือดำแล้วแต่คนแล้วแต่คนคือแลเราเก็บจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าทุกอย่างหรือหรือได้รับการ าการสนับสนุนมากกว่านี้เราคิดว่านังสือมันอาจจะไม่ไม่ได้ดีดราคาระแพงเท่านี้คือคือถ้ามองในมุมของผู้ประกอบการเขาทําหนังสือออกมาในมุมของโรงพิมพ์หรืออะไรอย่างนี้ก็ตามเขาก็ต้องอยู่ได้ด้วยถนะึงออกใช่ปะเพราะฉะนั้นเออบางทีภาระส่วนนี้ทั้งแบบค่าใช้จ่ายในการพิมพ์ค่าเล่มค่าน,นู่นนี่ค่าลิขสิทธิ์คนแต่งเองอะไรเองเนี้ยมันก็จะถูกดันมาหาผู้บริโภคเออคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ในหมวดที่แบบใครมีกําลังก็ก็ ก็สามารถจะสพอร์ตได้ต่อไปอะไรเงี้ยเออแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้รับการสนับสนุนจากอะไรก็จะดีมากเลยราคาหนังสือก็อาจจะถูกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็นั่นแหละนอกจากหนังสือเผล่มีเสริมมีเสริมอือืมเออด้วยความที่แบบพี่ขายอยู่ทํางานอยู่ในส่วนที่มันเป็นแบบพวกวัตถุดิบในพลาสติกและยางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม Mm hmm. จะอันนี้แชร์ข้อมูลนิดนึงคือราคาพวก raw m ท,ที e r i ย l ในการเอามาผลิตพวกแบบสินค้าอุปโภคบริโภคแบบรอแมท a t e r i ย l เลยนะส่วนหนึ่งที่แบบนําเข้ามาจากต่างประเทศราคามันแบบมันขึ้นมาแบบเยอะมากอะบางตัวขึ้นมาห้สิบเปอร์เซ็นถึงร้อยเปอร์เซ็นอย่างเงี้ยคือ oh. อันอัน,อนใช่เพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมาช่วงปลายปีอะเนื่องจากแบท,ทีเรียวพวกเนี้ยมัน,มน,มนส่วนใหญ่ นำเข้ามาจากประเทศจีนซึ่งประเทศจีนอ่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามีนโยบายอะไรอ่ะลดพลังงานที่เป็นแบบพวกถ่านหินพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมาหันมาใช้พลังงานสะอาดแล้วคือ hmm. ที่มันเป็นพวกแบบโรงงานไฟฟ้าแต่คราวเนี้ยพลังงานมันไม่พอมันทําให้แบบโรงงานบางโรงงานอ่ะมันไม่สามารถผลิตเขาจํากัดปริมาณการผลิตในแต่ละวันอ่ะเพราะว่ามันไม่ให้ คือเหมือนเขาจะเอาพลังงานไปให้แบบบ้านเรือนอะใช้ก่อนก่อนที่จะมาถึงโรงงานอะทําให้แบบโรงงานอะมันสามารถผลิตได้ไม่เต็มแคปเขามันก็ทําให้แบบขาดแคนวัตถุดิบไปช่วงหนึ่งแล้วก็ mm hmm. เพราะฉะนั้นอะไอ้วัตถุดิบที่จะส่งมาถึงปลายทางอย่างประเทศเราเนี่ยคือขอมันก็ไม่พอผลิตความต้องการในตลาดมันก็สูงขึ้นเพราะว่าเพราะว่าปริมาณการผลิตมันน้อยลงไงมันก็เลยแบบ mm hmm. ทําให้ตั้งแต่นั้นมาเพราะแบบราคาวัตถุดิบซึ่งเป็นแบบ ต้นทางต้นน้ำจริงๆอ่ะมันแพงขึ้นเยอะมากรวมถึงค่าขนส่งเรื่องแบบตอนหาขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกค่าเฟสที่แพงขึ้นอ่ะคือมันทุกอย่างอ่ะคือมันรวมแบบอยู่ในปีตั้งแต่มีม,มีมีแบบสัญญาณแพงขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างอ่ะพวกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าพลาสติกยางอะไรพวกเนี้ยที่เราเห็นในท้องตลาดว่าคิดว่า ราคาน่าจะแพงขึ้นเยอะอืมเห็นภาพมากเลยอันนี้อธิบายทุกอย่างที่เราบอกแพงกันมาตั้งแต่ต้นเลยอะเพราะว่าแบบมันแพงเออมันคือหมุนตามหลักดีมานสาพัพพายที่แบบวิชาเศร,รษฐศาสตร,ร์มากมากถ้าเกิดว่าแบบของน้อยใช่ไหมไมีความต้องการสูงราคาก็คือแพงเอออแพงตั้งแต่ต้นทางมันก็คือสพัพพายชมันออแพงหนึ่งอย่างมันก็แพงต่อไปเรื่อย เออัก็ต้องมีใช้จ่ายอะไรก็ระมัดเรามัดระวังกันนิดนึงวางแผนการใช้จ่ายด้วยเพราะว่าของแพงขึ้นไม่ได้แปลว่ารายได้คุณเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นได้เพิ่มขึ้นผูกกันไหมผูกกันก็คือต้นทุนเราแบกรับถุงขึ้นต้นทุนใช่ก็ก็ต้นทุนเพิ่มขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่ารายได้คุณเพิ่มขึ้นตามไม่ทันกับรายจ่ายก็อาจจะต้องแบบรัดกุมกันนิดนึง มาเข้มขัดมาเข้มขัดใช่ก็มีใครมีเพิ่มเติมอีกไหมคะน่าจะน่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับหมวด,ดหมวดหมู่ของแพงในชีวิตประจำวันของเราแ,<น>แพงแพงทำแผ่นดินจ้มปาไหลอืม ใครที่ใครที่ออกไปซื้อของนอกบ้านแบบช้อปปิ้งคือโปร์ม์เก็ตอจะรู้สึกได้แหละเพราะว่าแบบเหมือนของในดถเข็นมันจะน้อยน้อยลงเ้ยในเงินที่ปริมาณที่เท่าเท่าเดิมเอาเอาเอาง่ายๆแค่แบบพวกซื้อแชมพูสบู่ยาสีฟันแป๊บบพันหนึ่งนี้ก็คือไม่ได้ไม่กี่อย่างนะสองสามอย่างก็พจริงมากเอออืมก็ สำหรับวันนี้ในมวลมู่ของแพ่ของพวกเราก็น่าจะน่าจะมีประมาณเท่านี้สำหรับใครที่มีสิ่งของหรือมีอะไรที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอันนี้ก็แพงขึ้นเหมือนกันสามารถมาคอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะคะบางอย่างพวกเราแบบอาจจะอาจจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราีย่ยมันก็อาจจะหลุดหลุดไปอะไรอย่างนี้เออก็ก็ก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์บ็อกด้านล่างได้นะคะแล้วก็อีพีหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามต,ต่อไปเหมือนกันเพราะว่าก็ยังไม่ถูกสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่เท่านีสน้สวัสดีลาตีสสดิ์ดทุกคนจ้ะสวัสดีค่ะ